สบายดีพี่น้องนี่ก็คากับอล้รเ้อสิททยให้พี่น้องบึงขัวาขาะเมนำของเป็นแห่งที่ที่เทไรก็อยู่บาเซีนี่เองิงแห่งที่หนึ่งวันหนึ่งแห่งที่สองแหง่งแห่งที่สองก็เลยอะไรกับแมนังไงกับโอโหเนาะ แต่ว่าสีไทยเอาภาพบรรยากาศอยู่ในครัวค่ะแม่นำคลองอยู่น,นครปารีให้พีห้นองเบิรงด้วยจ้านางน้อยก็เอาดังโคดเมื่อกี้นี้นังน้อยก็ได้แลนลงมาจ้ากันโบแม่แลนลองลอง,ลองนับกันได้เบิรงแต่ว่าลืมไปแล้วพี่น้องเอ้ยแลนลงมากับโดนเติบลงมาไว้กว่ารถอี่น้องพี่น้อง <c oughs> แม่ขี่รถก็พอไปทางโค้งแต่ว่านังน้อยเพื่อนว่าว่าข้อยางลุงทางคันได้แต่ว่าเพิ่นลงมาหอดก่อนพอก็อแม่เด้่พี่น้อง เพิ่งังนับแต่ว่าลืมพี่น้องเอาไรแถใ่สามร้อยป่าย์บ้นองน,น้นอยสา,สามสามร้อยป่ายาล์ลืมเลยโยแ<า>ม,ม่ว่าเอาบัวนับก็ได้ว่าวแม่แม่มันสั้นแห้งเลยแม่ว่าเอาบัวตรงนับก็ได้ได้ลูกเด้อว,ว่าแม่แกซื้อซัดโพดอยงนีนับเลยค่อยๆหลังจากลงมาแต่วัดแล้วก็สิพากันไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิชายเอาภาพ บรรยากาศยามแรงๆในกโตเมืองนครปากเซีเนี่ยพี่น้องเลยนี่กับไฟกันยังโบสถ์ใน,นหงบันไดเนาะเพราะว่ามันยังโบสถ์นนในคำค่กเนาะสิผ้ากันไปหากินข่าวแต่สิผ้าพีผ้าน้องเลาะตามแคมทางเบิ่งภาพบรรยากาศยามแรงเนาะพี่พน้องว่าน, <ะ S 1> นาครปากเซีเฮาสิงามซำไดนอกกะรถล่าพาหนะกันไล โตเมืองนครปากเซนี่พี่น้องเอ้ยของสันกองยังกระโค้สดก็ไฟลายๆเด้อเอฟพีเออเจ้าเก็บเป็ดนั่นสีโคงไปบอลจีกินเข่าเด้พี่น้องเอ้ยลดกันไล่หลา่ทางรถจากทางรถใหญ่พี่น้องเอ้ยเส้นทางก็สินทางก็ง่ามง่ามพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นเส้นทางงามแถวอันตะครปากเซนี้แม่มนอนกบาวเรจะขออยากลงโทรศัพท์ไปลูกไฮร้านใหลโลใไฮรานเิ่นอัดเป็นอัดไก่หายน่อเป็นห่วงน้ำเป็ดน้ำไก่แน่นอะแหะผู้เฒ่าเนกะสิีพากันเขาไปกินเขาวก่อนเลยพี่น้อเลย พากันกินข้าวเขาพอเพื่อนพาเขาไปกินข wow. ้าวก่อนนี่เนาะแต่เจังสีคอยพาน้องหมกไปพักผ่อนเพราะว่าขี่รถกับเบิ้ลมืออะไรเมื่อยพี่น้องไงถ้ากองกองซันกองยังก็ต้องขอโซเอฟซีหลายๆเด้อพากันข่าว่ากินข้าวพี่น้องเไย สองอ้หนอเพื่อกดีใจนะพี่นนอเลยงารกงเยสองอ้หนองเพื่อกระถายหูกนอจอนอพี่หนอ,นอนตลาดไม่นัเก็ต <คน S 1> <อ>สุดหนอากยากับร้านเพื่อกระถายหูเนอพี่เนะ ขากองสันกองงามกะต้องขอโทษขอภัยหลายๆเด้อบรรยากาศยามแดงๆของนครปากเซ้ด้วยพี่น้องเด้อพากันเาะเบิงน้ำกันพี่น้องแม่นางไงสุภาพี่น้องเะเบงเนาะสวัสดวัสดีพี่น้องสวัสดี่น้าครับเรื่องดพี่น้องนั่งน้อยกน่งน้อยดีใจแห้งตื่นเต้นเห็นไฟแสงสีแสงจะไปรีดกันตัวย่างมาจกาไ พากันบ้างอะไรอยางเงายงายไปบนได้เลยทายบนนั้นเลยเราพี่น้องขึ้นไปเลยพี่น้องเลยบรรยากาศเข้ามาดีกว่สิเป็นเสียงบุฒบันในเรื่องพี่น้องเรื่อเธในนางยยาคาเบิบรรยากาศทางใน เ็กระตือนเต้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนไนลายแล้วเมสิภาพมาดินเท่าตอนกลางวันเนาะตอนกลางคืนเลยเมโบพามาเนาะน้องมุกก็ดีใจเลยพี่น้องดีงแล้วาาลทายคัไปหาเราทายทูโบว่าสันโยแกดีใจยังไงพี่น้องเไย กปนขึ้นขันไดนเลยพี่น้องเป็ดครั้งแรกของน้องงกเป็พี่น้องเน้อตื่นเต้นยังไงพี่น้องบรรยากาศขังแหลกของน้องงกเกอาเอ้ยยังไงเนาะแล้วก็ข้องหยาของพี่น้องวานเมื่อกี้นี้แปลว่าโย่งขึ้นมาเลยเข็ดซอตับเอ้ยอันหนึ่งเลยคอะบรรยากาศการห่าเราพี่น้องเๆกันมีการที่ว่าใหญ่พอสมควรของเมืองลางเขาเนาะแต่ว่าทางเอฟซีแล้วมันสี คือว่าเป็นหาทางน้อยๆน้าะพี่น้องเนาะดนนเพื่อนดีเพื่นดีใจยังไงพี่น้องเลย่ะ่ะ กาลงกเนี่ยนองงู้างยิม้มทึ่งเลยพี่น้องก <c ười> าลงอ๋อเอฟซี FC ทั้งหลายเว้ยเบิ่งน้องงุกแล้วเบิ่งน้องงุกแล้วเพ,พิ่นห้ยเลยคเดียวที่ทึง่งเหมือนพี่น้องเอ้ย <c ười> น้นองงุกูห้คนเดียวเลยอฮเพิ่มมาได้เพ,พิ่นว่ามือพีน่น้องเอ้ยปัวเพิ่นในพี่น้องเอฟซีทั้งหลายเอ้ยน้นองงุกนะ่ะแข่งแรกคือซีบีเลยนะ ว่ยกะลงมาอ่าเตทึงแนวดาวพินองเนาะลงมีข้อมูลซึ้งแนวใดเนาะบอกเอฟซีดยลูกายาบอกเอฟซีด้วบอกเอฟซด้อนะ้อมมีข้อมูลซึ้งแนวใดที่ขึ้นไปฮะว้ายวายใจจนอยากวายด้วพีนเนาแค่ท่งา ชินล่าวในพี่น้องเลย <c oughs> การคจอทั้งลุมห่านพี่น้องพี่น้องกามีการขายเสือผ่าหน้าไม้มีแต่ชุดง,งามๆพี่น้องเลยอาชิลในพี่น้องเลย <c oughs> มีแต่พื้นง่ามๆพี่น้องเลยง่ายไม่เท่าจะนั่งง่ามกับเอฟซีทีนั่งง่ายนั่งหน่อยท่ามีเอฟซีอยู่ทางเขตเอ่อนครปักเซกะมาอุตโนหานเพื่อนใดด้วยพี่น้องเด้อเออนครนครปักเซจะภาษาเมืองปักเซกะมาอุตโนหานเพื่อนใดด้วยพี่น้องเด้อมีแต่พื้นง่ามๆพี่น้องเลยตลาดก็ณก้องน่งพี่น้องด้วย ทานเพื่อนกระมีแต่เครื่องงามๆเลยพี่น้องเลยไปสนใจกับมาอุหน,นุนทานเพื่อนใดเด้อให้ก็หนเรื่อเลยพี่น้องเราก็พากันมาก,กินเข่าน,นี่ขาไก่ขาไก่นี่นปเป็นคนท่านได้คือข้าวพัดบิงปลาหมึก ขาไก่แต่น้องมูกกินไปเบิดแลลวจ้ายังเดาอสองดจ้าขาไก่นะขกน้องมูกำก,กินกับกกับไอะน้อย,ยอเหมือนสอเดจ้ายังยังถา,น,าน้องมูพังสั่งพิซซ่านะพี่น้องซีมานางกินเข่า่านะาน,น้องมมูเพิ่ก,กบยอมกินข่าเพราะว่าเพิงพ่งกินขาไก่ ข้าวไก่แล้วก็กินพิซซ่าเป็นสิ้นพิซซ่าต่อเนาะแม่นางใหญ่ก็ขออนุญาตโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะไทยด้วยตอนแม่นางใหญ่กินเนาะเพราะว่าบ๊ะได้ซื้อากล่องมาเนาะแทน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 ข้อย้อนแม่เจลเจลมันโค่นหน้าพิซซ่าไอแหล่จังเหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ พากันเลาะซื้อเครื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิพากันเลาะในกลางเมืองให้ด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าบรรยากาศยามกลางคืนของนครปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะกองสั้นกองยางก็ขอสดของภายในน่มเริ่มเริ่มดีคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนั่งยัยมโนชาวไทยด้วยนะจะ ลาไปก่อนเดยวจ้าบ๊ายบายจ้ามาแต่มีเค้มเด็ดเด็ดอีกนูองบายใาย<ป>